せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่ยี่สิบสาม พอเห็นหัวข้อสนทนาของกลุ่มคนโยงไปถึงตุ้ยเหลียน นางจึงลุกพรวดขึ้นยืน บีบเสียงให้เจื้อแจ้วฉอเลาะกล่าวว่า ฝ่าบาท ฮองเฮาเพคะ วันนี้เป็นวันที่สามของปีใหม่ เป็นวันดีที่ผู้คนทั้งใต้หล้าต่างร่วมเฉลิมฉลองยินดีกัน หม่อมฉันมีความคิดเห็นอย่างหนึ่ง อยากต่อกลอนคู่กับคุณหนูรองของจวนหอต่อหน้าทุกท่านสักสองสามคู่ เพื่อให้ได้รับความเป็นสิริมงคล ไม่ทราบว่าฝ่าบาทและฮองเฮาจะทรงประทานอนุญาตหรือไม่เพคะ ถึงแม้คุณหนูสามของตระกูลเซินผู้นี้จะเป็นเพียงเด็กหญิงอายุสิบสองปี แต่วาจาที่นางกล่าวเมื่อครู่กลับเป็นลำดับชัดเจน กระจ่างแจ้งทุกคำสำหรับเด็กน้อยที่มาร่วมงานเลี้ยงในวังหลวง ฮ่องเต้และฮองเฮาทรงผ่อนปรนให้มาแต่ไหนแต่ไร นอกจากนี้ตอนที่ฝ่าบาทและฮองเฮาปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนยังมีรับสั่งว่าในวันที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลองนี้ ขอให้ผู้ที่มาร่วมงานเลี้ยงฉลองในวัง อย่าได้ถือเป็นคนอื่นคนไกล ดังที่กล่าวว่าฮ่องเต้และขุนนางร่วมยินดี แน่นอนว่าย่อมเป็นหัวข้อสำคัญของวันนี้พอเซินไฉโหรเสนอความคิดเห็นนี้ต่อหน้าทุกคน ฮ่องเต้และฮองเฮาแทบจะพยักพระพักตร์รับคำในทันที ส่วนไปลั่วเจิงที่ถูกเซินไฉโหรระบุชื่อต่อหน้าทุกคน มองปราดเดียวก็ดูออกว่าแท้จริงแล้วอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ ดังนั้นจึงพูดได้ว่าเซินไฉโหรคือคนโง่คนหนึ่งอย่างแท้จริงกระทั่งวาจาไร้เดียงสาที่น่าขำเช่นนี้ นางยังเอ่ยออกมาได้ ทอดตามองไป วันนี้คุณหนูสูงศักดิ์ที่มาร่วมงานเลี้ยงที่ตำหนักเจ้าหยาง เรียกได้ว่ามืดฟ้ามัวดิน คุณหนูเสินท้าทายใครไม่ท้า กลับมาท้าทายนางที่เพิ่งถูกฮ่องเต้และฮองเฮาชื่นชม นี่ไม่ได้เป็นการบอกแก่ผู้อื่นอย่างชัดเจนหรอกหรือว่าในใจของนางไม่ยอมรับ ต่อให้เซินไฉโหรอายุยังน้อย คนรอบข้างสามารถใช้คำว่านางไร้เดียงสาจนเกินไป จึงไม่รู้ความมาบรรยายได้ทว่านางก่อเรื่องเช่นนี้ คนทั่วไปที่มีความสำรวมอยู่บ้าง ต่างก็เกิดความคิดอย่างหนึ่งว่า แม่นางเซินสมองคงมีปัญหา ภายภาคหน้า เมื่อถึงวัยที่เซินชัยโรต้องออกเรือน ใครเล่าจะกล้าแต่งนางเข้าบ้านมาเป็นสะใภ้ เดิมทีนึกว่าฮูหยินผู้เฒ่าเซินกับซุนซื่อจะเอ่ยปากห้ามปรามสักเล็กน้อย ผลสุดท้ายสิ่งที่ทำให้ไปลั่วเจิงผิดหวังอย่างยิ่งคือ สตรีทั้งสองไม่เพียงไม่คิดจะห้ามปราม กลับชื่นชมความใจกล้าของเซินชัยโหรเป็นอย่างมาก หากนางเดาไม่ผิด คนตระกูลเซินทั้งหัวงอกหัวดำเหล่านั้น ต้องกำลังเฝ้ารอให้คนของบ้านตนมีหน้ามีตาเหนือผู้อื่น ถูกฮ่องเต้และฮองเฮาชื่นชมในโอกาสเช่นนี้อยู่กระมัง ไม่แปลกหากตระกูลเซินจะเกิดความคิดเช่นนี้ เมื่อครู่เว่ยฮองเฮาได้แสดงพระประสงค์ออกมาชัดเจนเป็นอย่างยิ่งว่า พระองค์ทรงชื่นชมนาง คุณหนูรองตระกูลไปผู้นี้ ถึงขั้นมีพระดำริจะมั่นหมายนางให้โอรสของพระองค์ หากการกระทำของคุณหนูเซินได้รับความสำคัญขึ้นมา ไม่แน่ว่าเกียรติยศพิเศษที่จะได้แต่งงานกับเชื้อพระวงศ์อาจตกเป็นของตวนกัวกงในภายภาคหน้าก็เป็นได้ หากให้ท่านย่ามาสะสางเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ นางต้องไม่ปล่อยให้ลูกหลานในบ้านก่อความวุ่นวายเช่นนี้เป็นแน่ทว่าฮูหยินผู้เฒ่าเซินชอบชิงดีชิงเด่น เดิมทีฐานะจวนกัวกงของพวกนางสูงกว่าจวนโหเล็กน้อย ในโอกาสเช่นนี้หากปล่อยให้จวนโหได้โอ้อวดความสามารถอีก ก็เท่ากับไม่ไว้หน้าจวนกัวกง ดังที่กล่าวกันว่าทุกคนล้วนมีจิตใจที่อยากเอาชนะ ความคิดที่ตระกูลเซินหมายใช้โอกาสนี้กู้หน้าคืน ไปลั่วเจิงเข้าใจเป็นอย่างดี เพียงแต่จะกู้หน้าคืนสำเร็จหรือไม่ ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของตระกูลเซิน เดิมทีไปลั่วเจิงคิดจะจัดการเรื่องนี้เงียบๆ ทว่าเมื่อนางครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วน ในใจพลันบังเกิดความคิดอันยอดเยี่ยมอย่างหนึ่ง ในเมื่อเซินชัยโหรคิดจะยืมโอกาสนี้ทำให้นางอับอายขายหน้า นางก็จะให้อีกฝ่ายได้สมปรารถนาเล่นด้วยสักครั้ง เซินชัยโหรที่ได้รับประทานอนุญาตจากฮ่องเต้และฮองเฮา ไม่สนว่าในใจของผู้อื่นจะคิดเห็นเช่นไร นางเพียงมุ่งหวังให้ได้รับความสนใจจากองค์ชายเก้าเท่านั้น หากตนแสดงความสามารถออกมาได้ดีพอทำให้ฮ่องเต้และฮองเฮามีรับสั่งมั่นหมายตนเองให้องค์ชายเก้าได้ก็ดียิ่งนัก ด้วยความคิดเพ้อฝันนี้เซินชัยโหรจึงเดินตัวลอยมายืนอยู่ด้านหน้าแล้วคารวะทุกคน จากนั้นบีบเสียงให้ฟังดูอ่อนหวาน ในเมื่อข้าเป็นผู้เสนอความคิดนี้ ข้าขอเป็นผู้เริ่มต้นส่งคำอวยพรให้แก่ทุกท่านก่อนนะเจ้าคะ ขณะกล่าวบนดวงหน้างดงามยังประดับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนที่พอเหมาะพอเจาะกล่าวเสียงดังฟังชัดว่า วรรคแรก หนึ่งปีสี่ฤดูมีใบไม้ผลิ วรรคสองหมู่มวลบุปผาบานสะพรั่งงดงามแนวขวางต้อนรับฤดูใบไม้ผลิครั้งใหม่เด็กหญิงอายุสิบสองปีคนหนึ่งกล้าที่จะแสดงความสามารถของตนต่อหน้าผู้คนมากมายเพียงแค่ความกล้านี้ก็ทำให้บรรดาคุณหนูสูงศักดิ์ที่นั่งอยู่ข้างกายบิดามารดาอีกทั้งเพ้อฝันอยู่ในใจว่าองค์ชายเก้าจะหันมามองตนมากขึ้นรู้สึกอิจฉาริษยาและชิงชังได้แล้วอย่างน้อยบุตรสาวของพี่ชายลี่กุ้ยเฟยผู้นั้นยามนี้ก็รู้สึกเจ็บใจที่ไม่อาจเปลี่ยนเป็นตนเองที่ออกไปยืนแต่งกลอนคู่ต่อหน้าทุกคนนางคิดฝันอยู่ทุกวันวาดหวังอยู่ทุกคืนว่าอยากแต่งให้องค์ชายเก้าหลังจากคุณหนูสันแต่งเสร็จไปหนึ่งคู่ขุนนางใหญ่ในราชสำนักหลายคนที่ไปมาหาสู่กับจวนกัวกงอยู่เป็นประจำพลันตบมือแล้วร้องว่าดีทั้งยังชื่นชมคุณหนูสันไม่ขาดปากว่ามีทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติน่ารักน่าเอ็นดูพอฮูหยินผู้เฒ่าเสินได้ฟังถ้อยคำเหล่านี้ย่อมอารมณ์ดีมีความสุขยามนี้สายตาของเซินชัยโรได้พุ่งไปทางใบหน้าขององค์ชายเก้าที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากฮ่องเต้และฮองเฮานักวาดหวังว่าอีกฝ่ายจะเห็นความสำคัญของตนบ้างหลังจากที่ตนได้แสดงความสามารถออกไป ผลสุดท้ายสิ่งที่ทำให้นางผิดหวังคือองค์ชายเก้ากับองค์ชายใหญ่สองพี่น้องไม่รู้กำลังสนทนาเรื่องอะไรกันถึงได้ศีรษะชนศีรษะไม่เห็นนางอยู่ในสายตาแม้แต่น้อยแต่สิ่งที่ทำให้นางเดือดดาลยิ่งกว่าก็คือหลังจากสองพี่น้องพูดคุยกันเสร็จสายตาขององค์ชายเก้ากลับชำเลืองไปทางไปลั่วเจิงโดยไม่รู้ตัวเรื่องนี้ทำให้เซินชัยโหรโกรธจนตัวสั่นทว่าต่อให้นางโกรธสักเพียงใดก็ไม่กล้าระบายโทสะนี้ใส่องค์ชายเก้าดังนั้นไปลั่วเจิงที่นางเห็นแล้วขัดตามาตลอดจึงกลายเป็นเป้าหมายโจมตีอันดับแรก หลังจากนางแต่งกลอนคู่เสร็จไปหนึ่งคู่ก็อดใช้น้ำเสียงถากถางพูดกับไปลั่วเจิงไม่ได้ว่า ต้นอ้อขึ้นตรงกำแพง หัวหนักเท้าเบารากตื้นเขิน หน่อไม้กลางภูเขา ปลายแหลมเปลือกหนาตรงกลางว่างเปล่า ก่อนด่าทอที่ชัดเจนเพียงนี้กลับทำให้ฮ่องเต้ฮองเฮาและบรรดาขุนนางที่เหลือไม่เข้าใจเป็นอย่างยิ่ง เดิมทีเว่ยฮองเฮาทรงมีความประทับใจต่อคุณหนูของจวนกั๋วกงผู้นี้ไม่น้อย แต่เมื่อทอดพระเนตรเห็นเซินไชโรใช้แววตาชิงชังจ้องมองไปลั่วเจิงด้วยความบังเอิญฮองเฮาที่เคยชินเสียแล้วกับการแข่งแย่งชิงดีในวังหลวง มองปราดเดียวก็แทบจะเข้าใจทันทีว่าเกิดเรื่องใดขึ้น เพียงแค่คำพูดประโยคนี้ ความรู้สึกดีที่เว่ยฮองเฮามีต่อเซินไชโหรจึงลดลงไปกว่าครึ่ง ซ้ำยังเห็นใจไปลั่วเจิงที่ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องโดยไม่รู้เรื่องราวฮองเฮาทรงคาดเดาได้รางๆว่าเหตุผลที่เซินไชโรพุ่งเป้าไปที่ไปลั่วเจิงเช่นนี้ย่อมเป็นเพราะพระองค์ชื่นชมอีกฝ่ายต่อหน้าทุกคนเป็นแน่ เดิมทีความริษยาระหว่างสตรีด้วยกันก็เกิดขึ้นโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุอยู่แล้ว มิหนำซ้ำสิ่งที่สตรีในตระกูลขุนนางใหญ่เหล่านี้ได้เห็นแต่เยาว์วัยก็คือการแข่งแย่งชิงดีต่างๆนานาระหว่างภรรยาเอกกับอนุภรรยา พอหูได้ยินตาได้เห็นมากเข้าย่อมมีการเลียนแบบเอาอย่าง ความคิดจิตใจจึงลุ่มลึกหาใดเปรียบ ฮูหยินผู้เฒ่าไป ไปเจิ้งเจียและเฮ่อปี้หลันเห็นคุณหนูเซินใช้วิธีการเจ็บแสบเช่นนี้มาเหน็บแนมสตรีในบ้านตนจึงไม่ชอบใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะคนทั้งสามของตระกูลไปล้วนเป็นคนประเภทปกป้องคนของตนเอง ต่อให้คนตระกูลเซินเป็นเครือญาติที่จะผูกพันกันผ่านการแต่งงานของตระกูลไปก็ไม่อาจปล่อยให้สตรีของบ้านเจ้ามารังแกสตรีของบ้านเราได้ทว่าไม่รอให้พวกฮูหยินผู้เฒ่าไปแสดงความไม่พอใจออกมา ก็ได้ยินไปลั่วเจิงที่มองเซินไชโหรอย่างเยือกเย็นกล่าวว่า เห็นเพียงแผ่นหลังทหารนับพันรีบเร่งตามไป ครั้นเหลียวหน้ามา กองทัพนับล้านตกใจถอยหลัง แนวขวาง มารดาของข้าเอ๋ย พรืด เพียงประโยคนี้ออกจากปาก ไม่เพียงขุนนางด้านข้างที่ได้ยินอย่างชัดเจนจะหัวเราะออกมา แม้แต่ฮ่องเต้และฮองเฮาก็ทรงพระสวนออกมาอย่างทนไม่ไหว ส่วนผู้ที่หัวเราะเสียงดังที่สุดไม่ใช่ใครอื่นก็คือเจ้าจริงที่เพิ่งพูดคุยกับองค์ชายใหญ่เจ้าจินเสร็จนั่นเองอะไรคือการด่าคนโดยไม่ใช้คำหยาบนี่ถึงเรียกว่าด่าคนโดยไม่ใช้คำหยาบอะไรที่เรียกว่าคนเก่งมีความสามารถนี่ถึงเรียกว่าคนเก่งมีความสามารถไม่รู้เซินชัยโหรมีปฏิกิริยาช้าเกินไปหรือโมโหจนนิ่งอึ้งนานทีเดียวกว่านางจะได้สติกลับมาจากความตะลึงงันเอ่ยเสียงกร้าวด้วยใบหน้าแดงก่ำว่า ไปลั่วเจิงเจ้าด่าคนได้อย่างไร อย่าว่าแต่เซินชัยโหรที่โกรธไม่น้อยคนทั้งบ้านของฮูหยินผู้เฒ่าเซินก็โกรธไม่น้อยเช่นกันไปลั่วเจิงผู้นี้ทำเกินไปแล้วดีร้ายอย่างไรเซินชัยโหรก็เป็นว่าที่น้องสาวสามีของนางนางที่เป็นว่าที่พี่สะใภ้ผู้นี้ไม่เพียงไม่ไว้หน้าตระกูลเซินยังทำให้ตระกูลเซินต้องอับอายขายหน้าต่อหน้าผู้คนมากมายเพียงนี้อีกเดิมทีฮูหยินผู้เฒ่าเซินไม่ได้รู้สึกต่อต้านไปลั่วเจิงอย่างรุนแรงแต่อย่างใดทว่าหลังเหตุการณ์นี้ความไม่พอใจที่ฮูหยินผู้เฒ่ามีต่อไปลั่วเจิงนับว่าจึงขยายใหญ่จนถึงขีดสุดแล้วซึ่งสิ่งที่ไปลั่วเจิงต้องการก็คือผลลัพธ์เช่นนี้ขอเพียงตระกูลเซินรู้สึกรังเกียจนางหากอยากให้วันหน้าอีกฝ่ายเป็นผู้เอ่ยปากถอนมั่นเองก็ไม่นับว่าเป็นเรื่องยากแล้วเวลานี้ที่ต้องเผชิญหน้ากับการกล่าวโทษของเซินชัยโหรไปลั่วเจิงยิ้มพลางตอบกลับไปว่า ตอนที่เจ้าบอกข้าว่าหัวหนักเท้าเบารากตื้นเขินยอดแหลมเปลือกหนาภายในว่างเปล่าทำไมไม่คิดดูบ้างว่าเจ้าเองก็กำลังด่าคนอยู่เช่นกันดังคำกล่าวที่ว่าเจ้าว่ามาข้าว่าไปเจ้าไม่ทำร้ายข้าข้าจะไปทำร้ายเจ้าได้อย่างไรเซินชัยโรโกรธจนหน้าดำหน้าแดงถึงแม้นางอยากจะพารุสวาทใส่ไปลั่วเจิงเป็นอย่างยิ่งแต่ฝ่าบาทและฮองเฮายังทอดพระเนตรอยู่หากเสียกิริยาย่อมไม่เป็นผลดีแก่นางคิดมาคิดไปนางก็นึกถ้อยคำตอบโต้ที่เหมาะสมไม่ออกทำได้เพียงถลึงตาชี้หน้าอีกฝ่ายอย่างขุ่นเคือง เห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่มีความรู้แม้แต่น้อยจึงแต่งกลอนคู่ที่แสดงถึงความรื่นเริงยินดีไม่ได้ไปลั่วเจิงยิ้มอย่างไร้เดียงสาเหลือแสนทั้งยังน่ารังเกียจเป็นอย่างยิ่ง แต่งกลอนคู่มีอันใดยากหรือเจ้าฟังให้ดีร้อยปีแผ่นฟ้าปัตตภีฟื้นอำนาจแผ่นดินรวมเป็นหนึ่งสันติสุขแนวขวางแว่นแคว้นไพร่ฟ้าสงบสุขปลอดภัยหลังจากทุกคนรวมถึงซุ่นจงฮ่องเต้ได้ฟังกลอนคู่นี้ต่างก็ตบมือให้ด้วยความดีอกดีใจสำหรับผู้ปกครองแผ่นดินการได้เห็นแว่นแคว้นและไพร่ฟ้าสงบสุขปลอดภัยคือเรื่องที่น่ายินดีที่สุดในชีวิตแล้วคนอื่นๆก็รู้สึกว่ากลอนคู่ของคุณหนูรองไปนี้แต่งได้ดีกว่าคุณหนูเซินอย่างแท้จริงทั้งไพเราะกินใจทั้งยังทำให้ฮ่องเต้และฮองเฮาเบิกบานพระทัยอย่างพอเหมาะพอดีเซินไฉโหรเห็นกลุ่มคนชื่นชมไปลั่วเจิงเป็นเสียงเดียวในใจรู้สึกไม่ยินยอมเป็นอย่างยิ่งนางเป็นถึงคุณหนูที่เกิดจากภรรยาเอกของจวนกัวกงมีชีวิตหรูหราสุขสบายถูกผู้ใหญ่ทนุถนอมราวกับอัญมณีล้ำค่าตั้งแต่เยาว์วัยที่ผ่านมามีเพียงนางที่เป็นฝ่ายรังแกผู้อื่นไหนเลยจะยอมทนให้ผู้อื่นมารังแกนางได้มิหนำซ้ำคนที่กล้าทำให้ตนอับอายต่อหน้าทานกำนั้นยังเป็นว่าที่สะใภ้ของตระกูลเซินหากตอนนี้ปล่อยให้อีกฝ่ายอยู่เหนือกว่าวันหน้าเมื่อนางแต่งเข้าตระกูลเซินมาจะไม่ชูหางสูงเทียมฟ้าเลยหรือ คิดมาถึงตรงนี้นางกรอกตาทีนึงพลันมีแผนการในใจแค่นยิ้มพลางกล่าวว่า นึกไม่ถึงว่าคุณหนูรองไปจะเป็นสตรีที่มีความสามารถความคิดจิตใจปราดเปรื่องอย่างแท้จริงวันหน้าหากพี่รองของข้าแต่งคุณหนูรองไปเข้าบ้านคงเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเรื่องหนึ่งของเมืองหลวงทีเดียว เพียงแต่พี่รองของข้านิสัยอ่อนโยนเป็นคนจิตใจดีไม่รู้ว่าวันหน้าจะควบคุมบุคคลที่ร้ายกาจเช่นคุณหนูรองไปได้หรือไม่ความหมายภายใต้วาจาดังกล่าวก็คือด่าไปด้วยเจิงต่อหน้าผู้คนว่าเป็นเด็กหญิงอารมณ์ร้ายผู้หนึ่งแม่นางเช่นนี้วันหน้าหากแต่งเข้าบ้านสามีจริงๆก็คงก่อความวุ่นวายจนบ้านไม่สงบสุขญาติพี่น้องไม่ปรองดองอย่างแน่นอนไปลั่วเจิงแย้มยิ้มทีหนึ่งกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า เอ่ยถึงความร้ายกาจเทียบกับคุณหนูเสินแล้วข้ายังต้องละอายใจที่สู้ไม่ได้ขณะกล่าวนางยังแซงเงยหน้าที่ไร้เดียงสามองไปทางฮองเฮาที่ประทับอยู่บนบัลลังก์สูงแวบหนึ่งกล่าวด้วยสีหน้าท่าทางใสซื่อว่า มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า สตรีที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความสามารถ อุปนิสัยอ่อนโยน คือแบบฉบับของสตรีตระกูลใหญ่ ทว่าในบรรดาเรื่องราวความรักที่น่ายกย่อง และเป็นที่เล่าลือในอดีตที่ผ่านมา สตรีที่สามารถดึงดูดสายตาของบุรุษได้ โดยมากล้วนเป็นตัวของตัวเอง อุปนิสัยแปลกประหลาดทั้งสิ้น ไม่ต้องนึกไปไกล ในราชวงศ์ก่อน มีนักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่ง นามว่าหลี่เซียวหราน ทั้งชาติกำเนิดทั้งความสามารถ ล้วนโดดเด่นเหนือใคร ผู้ใหญ่เฟ้นหาคู่ครองให้เขาหลายครั้งหลายครา ตั้งแต่เยาว์วัย แต่จนใจที่แม่นางเหล่านั้น ไม่มีใครเข้าตานักประพันธ์หลี่เซียวหรานสักคน เมื่อฮองเฮาได้ยินนางกล่าวเช่นนี้ ทรงผงกพระเศียรด้วยท่าทางจริงจังกล่าวว่า ข้าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนักประพันธ์ลีในราชวงศ์ก่อนมาบ้าง ได้ยินว่าคนผู้นี้อายุสามสิบกว่าปีถึงได้แต่งงาน สตรีที่แต่งงานด้วยดูเหมือนเป็นนางโจรที่ยึดครองภูเขาตั้งตนเป็นใหญ่ ไปรั่วเจิงยิ้มพลางกล่าวต่อว่า ฮองเฮาคู่ควรที่จะเป็นมารดาแห่งแผ่นดินอย่างแท้จริง ความรู้ลึกซึ้งหูตากว้างไกล ไม่ผิดเพคะ ภรรยาที่นักประพันธ์หลี่แต่งด้วยนั้น ก็คือโจรสาวนางหนึ่ง ว่ากันว่าตอนแรกที่ทั้งสองคนรู้จักกัน เรื่องราวเหมือนในละครงิ้วมากทีเดียว ภายหลังมีคนถามนักประพันธ์หลี่ว่าเลือกมาเลือกไป เขาไปเลือกนางโจรมาเป็นเมียได้อย่างไร นักประพันธ์หลี่ตอบว่าเขาชอบแม่นางที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นนี้เมื่อทั้งสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ถึงจะไม่น่าเบื่อ คาดว่านับตั้งแต่นั้นมา บุรุษในยุคหลังจำนวนไม่น้อย จึงพากันทำตามอย่างนักประพันธ์ดี แสวงหาสตรีที่มีอารมณ์และนิสัยเฉพาะตัว อีกทั้งป่าเถื่อนเล็กน้อยไปทั่วสารทิศเพื่อเอามาเป็นภรรยา ทำให้ชีวิตทุกวันน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อคนอื่นๆได้ยินดังนี้ บ้างผงกศีรษะ บ้างก็ส่ายหน้า สำหรับคนมีอายุส่วนใหญ่ยังไม่อาจทำความเข้าใจได้ เซินชัยโหรขมวดคิ้ว นางมีความคิดอยากพูดแทรกสักสองประโยค แต่กลัวว่าตนเองจะยิ่งพูดยิ่งผิด ทำให้ไปลั่วเจิงจับจุดอ่อนได้อีก ไปลั่วเจิงสมควรตาย อยู่ดีๆเอ่ยถึงหลี่เซียวหราน ในราชวงศ์ก่อนทำไมกัน ไม่รอให้นางคลายความสงสัย ก็ได้ยินไปลั่วเจิงกล่าวต่อว่า พูดขึ้นมาแล้ว หม่อมฉันมีชีวิตมาจนถึงอายุเท่านี้ ผู้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุด กล้าหาญที่สุด เก่งกาจที่สุด ทำให้คนใจสั่นที่สุด เห็นจะเป็นคุณหนูสามแห่งจวนเจิ้นกัวกง ตามความเห็นของหม่อมฉัน แม่นางเช่นคุณหนูสามเซินเมื่อเติบใหญ่ต้องกลายเป็นที่หมายปองของคุณชายตระกูลต่างๆเป็นแน่ ไม่ว่าตระกูลใดได้แต่งคุณหนูสามเข้าบ้าน ก็นับว่าตระกูลประสบความสำเร็จโดยแท้จริง บรรพบุรุษสั่งสมบุญกุศลมาดีเพคะ ถ้อยคำเหล่านี้เพียงผิวเผินคล้ายกำลังยกยอเซินชัยโหรว่าเป็นที่แย่งชิงของบุรุษ ความจริงกลับแอบด่าเซินชัยโหรว่าหยาบคาย อารมณ์ร้าย และไม่มีเหตุผล ถึงขั้นนำไปเปรียบเทียบกับนางโจรได้ ผู้ที่มาร่วมงานเลี้ยงล้วนเป็นคนเฉียบแหลม ย่อมเข้าใจความหมายที่แฝงไว้ในวาจาของไปลั่วเจิงทันที นางเอ่ยถึงหลี่เซียวหรานนักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่ในราชวงศ์ก่อนต่อหน้าทุกคนเป็นการปูเรื่อง สุดท้ายกลับวกประเด็นสนทนามาที่ตัวเซินชัยโหรคุณหนูตระกูลเซิน แม้ว่าเรื่องราวของหลี่เซียวหรานกับนางโจรนั้นจะถูกเขียนอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์อย่างไม่เป็นทางการ แต่สำหรับบุรุษส่วนใหญ่แล้ว ความรักของนักประพันธ์ผู้ยิ่งใหญ่กับนางโจรยังเป็นสิ่งที่ผู้คนในใต้หล้าไม่อาจยอมรับได้อย่างแท้จริง ไม่ผิด สตรีที่มีนิสัยและมีอารมณ์เฉพาะตัว ดึงดูดสายตาของบุรุษได้ก็จริง แต่ไม่มีบุรุษคนใดหรอกที่กล้าแหวกขนบธรรมเนียม แต่งสตรีเช่นนั้นเข้าบ้านมาเป็นภรรยา ไปลั่วเจิงจงใจ เอ่ยถึงหลี่เซียวหราน ความหมายโดยรวมคือ ต้องการบอกแก่ทุกคนว่า คุณหนูสามเซินกับนางโจรไม่มีสิ่งใดผิดแผกแตกต่าง สตรีเช่นนี้ต่อให้มีชาติกำเนิดสูงส่ง แต่หากแต่งนางเข้าบ้านไปเป็นภรรยา คงก่อความวุ่นวายจนบ้านไม่สงบโกลาหลไปทั่วอย่างแน่นอน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ